สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาเจอกันกับคุณครูป้านะคะ ในชั่วโมงที่เรารอคอยกันนั่นเองนั่นก็คือชั่วโมงของแลบวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะครูป้าจะพาเด็กๆไปทำการทดลองเรื่องอะไร พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าการทดลองในวันนี้ คือการทดลองเรื่องอะไรนั่นเองค่ะ การทดลองในวันนี้นะคะ ก็คือการทดลองเรื่อง แรงไฟฟ้านั่นเองค่ะ โอ้ได้ยินชื่อก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้ครูปาจะมาผลิตกระแสไฟฟ้าหรอ เอ หรือว่ามาทำอะไรนะ เราไปดูกันดีกว่า ว่าการทดลองแรงไฟฟ้า จะมีอุปกรณ์อะไรในการทดลองบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์การทดลองในวันนี้นะคะ ก็มีอย่างแรกเลยคือ กระดาษตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สอง ลูกโป่งสองลูกค่ะ สาม ผ้าสักหลาดนั่นเอง อุปกรณ์ของเรามีไม่เยอะเลยใช่ไหมคะรอบนี้ แล้วก็หาง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆสามารถลองทำเองได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะว่าการทดลองวันนี้ของเราจะสนุกแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เราจะเอากระดาษมาตัดเป็นชิ้น
ชิ้นค่ะ
เล็กๆ
ชิ้นเล็กๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ทำการทดลอง
ใช่ค่ะทำทำการทดลองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำการทดลองอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน
ต้องรอดู อันดับแรกเราจะต้องตัดกระดาษนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน เพื่อที่เราจะได้ใช้การทดลองนะคะ วันนี้น้ำลินจะมาเล่นมายากลใช่ไหมการทดลองนี้
แล้ว
ใช่ไหมคะ
มายากลอะไรของแม่อะ
ก็เดี๋ยวต้องรอทำไม รอชม
คิดว่าจะเป็นคนหรือหรือหรือมายากลเนี่ย คนแน่ๆคนออกมาเป็น
นี่นะคะได้แล้วกระดาษ
อุ้ยดีใจดีใจดีใจ
แล้วเราก็จะตัดกระดาษนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เยอะๆเลย
ทำไมเล็กนิดเดียวเอง
ใช่ไงตัดเป็นชิ้นเล็กๆ
เดียวเองทุกคน
นี่นะคะ แบบนี้เยอะๆเลย
ใช่เยอะๆเลยอยากทำไมสิ
นี่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ
จานเป็นชิ้น
มีกี่ชิ้นแล้ว
มีเป็นชิ้นเป็นอะไรอะคะ
มีกี่ชิ้นแล้วนะ
ไม่สองสามชิ้นแล้วค่ะ แล้วไม่รู้ว่าเขาเรียกใครก็ไม่รู้
มีกี่ชิ้นเยอะหรือยัง
เยอะมาก
ใช่ เราตัดไปเยอะๆเลยนะคะ
ตั้งสิบแปดอันเนี่ยก็อย่างไรเนี่ย
นี่เราจะได้เยอะๆเลยแบบนี้ค่ะ เราจะได้กระดาษนะคะ ที่เราตัดแล้วเป็นแบบนี้ โอเค ทีนี้เรานะคะก็จะไปทำการ ทด
ลอง
ลองกันนะคะ
แม่ขอเป่าลูกโป่งนะ
ได้ไหมคะ
แล้วแม่ต้องเป่าเยอะๆอ่ะ
อ่ะถือไว้
งั้นแม่เป่าให้เยอะที่สุดเลยอ่ะ เป่าอีกพอแล้วเอาเอาเอาให้หนู
นี่เราก็เป่าเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปทำการทดลองกันเล
เดี๋ยวเราแล้วแล้วแล้วนี้เป่าเองนะคะ
ย
มาค่ะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำการทดลองกันนะคะ โดยที่เราจะนำลูกโป่งเนี่ยนะคะ มาถูกับผ้าสักหลาดนะคะ ถูไปถูมานะคะเอาน้ำลินถูค่ะ น้ำลินถูของน้ำลินนะคะ อ่า เมื่อถูเสร็จแล้วเราจะเอาลูกโป่งนี้นะคะ ไป ใกล้กับเศษกระดาษค่ะ ดูนะคะ อ่า เราจะถูอีกเรื่อยๆนะคะ เราถูกันเลย ถูไปเรื่อยๆเลยค่ะ
แม่เปียกอ่ะ
เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ กระดาษเป็นยังไง น้ำลิน ไหนขอดูลูกสีแดงหน่อย อ่า ถูใหม่ค่ะ เราถูเยอะๆเลย
ก็เบียดค่ะ
อ่า
มันไม่ได้อ่ะ
อ่า น้ำลินลองถูของน้ำลินเยอะๆ ถูเลยค่ะ เอาแม่ช่วย แล้วน้ำลินก็ แล้วน้ำลินก็เอาไป ทำที่กระดาษนะคะ น้ำลิน อ่า น้ำลินทำค่ะ อ่า เร็วๆค่ะ เป็นยังไงคะ อ่า เราใช้ลูกนี้ก็ได้ ลูกนี้ อ่า มาเอาใหม่ แม่ถูให้ใหม่นะคะ เราถูไปเรื่อยๆค่ะ นานๆเลยนะคะทุกคน อ่า น้ำลินค่ะ จับลูกโป่งอันนี้ค่ะ อันนี้ จับลูกโป่งอันนี้ค่ะ อ่า มา มา โอ้โห เด็กๆเห็นไหมเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมคะ กระดาษทำไมคะน้ำลิน
กระดาษมันติดอะ
ใช่ กระดาษมันโดนติดใช่ไหมคะ อ่า แต่ถ้าเราถู เมื่อกี้นะคะ เราทำมาใกล้กระดาษแล้วกระดาษมันติดใช่ไหมคะ มันดูดกระดาษใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ เราจะเอาลูกโป่งทั้งสองใบนะคะ ไปถูกับผ้าสักหลาดทั้งสองใบเลย แล้วเราจะมาดูกันว่าลูกโป่งทั้งสองใบนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ลูกโป่งทั้งสองอันนะคะ จะผลักกันนั่นเองนะคะ ก็คือไม่ดูดกันนะคะ
เป็นยังไงคะเด็กๆ การทดลองของเราสนุกไหมคะ ว้าว ลูกโป่งเนี่ยนะคะ สามารถที่จะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ด้วย เด็กๆทราบไหมคะว่าเพราะอะไร หลังจากที่เราได้ทำการทดลองนะคะ เด็กๆสังเกตว่าตอนที่เราเอาลูกโป่งนะคะ ไปถูกับผ้าสักหลาดนะคะ อ่า แล้วเราก็นำลูกโป่งนั้นไปเข้าใกล้กับเศษกระดาษนะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าเศษกระดาษนั้นจะดูดนะคะกับลูกโป่งนั่นเองนะคะ ส่วนอีกอันนึงคือครูปานำลูกโป่งทั้งสองลูกไปถูกับผ้าสักหลาดนะคะ แล้วนำมาใกล้กันนะคะ ลูกโป่งทั้งสองลูกนั้นเกิดการผลักกันใช่ไหมคะ ไม่ได้ดูดกันเหมือนกับเศษกระดาษนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงเกิดแบบนั้นขึ้น ก็เพราะว่าวัตถุนะคะ เมื่อเกิดการถูกันนะคะ แล้วเมื่อนำมาใกล้กัน จะมีการดูดกันหรือผลักกันนะคะ ซึ่งวัตถุเนี่ยจะดูดกันหรือผลักกันเบาๆนะคะ แรงที่ดูดกันและผลักกันที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เราเรียกว่าแรงไฟฟ้านั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมเอกสารแลบวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่เจ็ด เด็กๆจะเจอการทดลองในเรื่องของแรงไฟฟ้า และเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่แปดนะคะ เด็กๆมาดูผลการทดลองนะคะ ผลการทดลองในตารางในหน้าที่แปดนะคะ เด็กๆจะเจอข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่า ลูกโป่งกับกระดาษนะคะ ระหว่างดึงดูดกับไม่ดึงดูด ลูกโป่งกับกระดาษเป็นยังไงคะ ตอบว่า ดึงดูดค่ะ ถัดมาในข้อที่สองนะคะ ลูกโป่งกับลูกโป่ง เด็กๆตอบดึงดูดหรือไม่ดึงดูดคะ เมื่อเราเอาลูกโป่งกับลูกโป่งมาใกล้กัน คำตอบก็คือไม่ดึงดูดนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาผลักกันนะคะ เลยตอบว่าไม่ดึงดูดค่ะ ถัดมานะคะ คำถามเพื่อการวิเคราะห์ในข้อแรกนะคะ ถามว่านำผ้าสักหลาดมาถูกับลูกโป่ง แล้วนำไป แล้วนำลูกโป่งไปเข้าใกล้กับเศษกระดาษ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ คำตอบก็คือเกิด อ่า เกิดแรงดึงดูดระหว่างลูกโป่งกับกระดาษค่ะ ข้อที่สองนะคะ ถามว่านำผ้าสักหลาดมาถูกับลูกโป่งทั้งสองลูกพร้อมๆกัน แล้วนำลูกโป่งไปเข้าใกล้กัน เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เด็กๆตอบว่าอะไรคะในข้อนี้ คำตอบก็คือเกิดแรงผลักกันระหว่างลูกโป่งกับลูกโป่งนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ สรุปผลการทดลองนะคะ เราจะสรุปได้ว่าวัตถุบางชนิดที่ผ่านการถูมาแล้ว เมื่อนำเข้าใกล้กันจะดึงดูดหรือผลักซึ่งกันและกัน โดยวัตถุแต่ละชนิดจะดึงดูดวัตถุเบาๆ ได้แรงที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เรียกว่าแรงไฟฟ้านั่นเองค่ะ ถ้าใครเขียนไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถสต็อปวิดีโอในแต่ละช่วงเพื่อทำการเขียน แล้วเด็กๆสามารถกดวิดีโอเล่นต่อได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ครูปาก็ขอจบการทดลองในเรื่องของแรงไฟฟ้าเพียงเท่านี้นะคะ ในสัปดาห์หน้าของชั่วโมงแลบวิทยาศาสตร์ เด็กๆจะได้เจอกับการทดลองอะไรนั้น ติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูปาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ